สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องหน้ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเชิญท่านชมพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเหมือนหยิบส่องด้วยมือท่านเอง พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์สวยแชมป์ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์เลดไดมอนด์ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้ สีแดง ทรงสี่เหลี่ยม ลงตัวทุกด้าน สมญาเลดไดมอนด์ ขอให้ทุกท่านมีลาภผลพูนทวี มั่งมียศศักดิ์ ชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปครับ สำหรับพระเครื่ององค์นี้นะครับ มีชื่อว่า เลดไดมอนด์นะครับ หรือเพชรสีแดงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวระดับเพชรขนาดไหนเรามาชมกันนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นพระเครื่องที่ได้รับการยกย่องนะครับ ว่าเป็นพระที่มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ ที่สุดในโลกนะครับ เป็นพระปางลีลาที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในโลกนะครับ แล้วองค์นี้ก็เป็นองค์ที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ที่เรียกว่าสวยแชมป์เลยนะครับ ท่านลองดูเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ แทบจะเห็นหน้าตาเลยนะครับ แล้วพระเครื่องนี่ตัดได้งดงามมากนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามนะครับ วันนี้เรามาชมพระระดับแชมป์กันนะครับ ครับ รายละเอียดเรื่องพุทธลักษณะนะครับ ประวัติความเป็นมาเดี๋ยวชมต่อนะครับในช่วงของ ภาพรวมองค์พระนะครับ ขอเชิญท่านชม ภาพรวมองค์พระกันนะครับ ชมภาพรวมองค์พระ เรามาชมภาพรวมองค์พระกันนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเป็นพระที่ สร้างขึ้น ในสมัยสุโขทัยนะครับ ในสมัยพระเจ้าธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้า แห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งเป็นยุคที่ พุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง สูงสุดนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ศิลปะนะครับที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยนะครับได้รับ การพัฒนาอย่างสูงสุดเช่นกันนะครับ สำหรับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน เป็นพระ เครื่อง สำหรับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน เป็นพระเครื่องปางลีลา ศิลปะสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร ที่มีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็นพระที่มีพุทธลักษณะ ในการก้าวย่างไปข้างหน้า นะครับ มีพุทธคุณเด่นในด้าน โชคลาภโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม และความก้าวหน้ารุ่งเรือง รวมถึงความเป็นสิริ สวัสดิมงคลนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ได้รับยกย่อง เข้าชุด เบญจภาคีนะครับ ใน ครั้งแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะ นำพระกำแพงซุ้มกอเข้ามาเป็น หนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ในในระยะต่อมานะครับ ซึ่งสำหรับเหตุผลนะครับในการ ที่นำพระซุ้มกอเข้ามาเป็น หนึ่งในเบญจภาคี แทนพระกำแพง ลีลาเม็ดขนุนก็คือเรื่องของ จำนวนพระนะครับ เนื่องจาก พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ มี จำนวนน้อยหายากนะครับ ไม่เพียงพอที่จะ หมุนเวียนนะครับในตลาดพระนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็ มีการกล่าวว่านะครับ เนื่องจากเป็นพระ ยืนนะครับ ซึ่งก็ มีลักษณะที่ไม่เหมือนกับ พระเบญจภาคีองค์อื่นๆนะครับ ซึ่งมีพุทธลักษณะที่เป็น แบบนั่งนะครับ ก็จึงจัดพระกำแพงซุ้มกอเข้ามาแทนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ก็ยังได้รับความนิยม สูงนะครับ อยู่เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็น พระหายากนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คขนาดพระเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ ความกว้างนะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ความสูง ประมาณ สี่จุดสาม เซนติเมตรนะครับ หนึ่งจุดสี่ คูณ สี่จุดสาม นะครับ องค์นี้เป็นพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์เลดไดมอนด์ ครับ นำท่านชมพุทธลักษณะโดยรวมก่อนนะครับ เป็นพระเครื่องปางลีลานะครับ มีลักษณะ ก้าวย่างไปข้างหน้านะครับ เนี่ยลักษณะ การก้าวนะครับ ก้าวไปข้างหน้า นะครับ การแกะพิมพ์นะครับ มีความ อ่อนช้อยงดงามนะครับ มากนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วการไล่สเต็ป นะครับ ของพิมพ์พระนี่ละเอียดอ่อนนะครับ เห็นจีวรผิวไหวนะครับ นะครับ แทบจะเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากเลยนะครับ จินตนาการได้ว่างดงามมากนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ มีการตัด ขอบนะครับที่งดงามลงตัวนะครับ ถ้าเทียบกับเพชรก็เรียกว่าเหลี่ยมเพชรเลยนะครับ ตัดได้สมบูรณ์งดงามนะครับ ทำให้ องค์พระเนี่ยงดงามมากนะครับ ชมด้านหลังนะครับ ลักษณะด้านหลังเป็นหลังแบบ หลังลายมือนะครับ มีลายมือกด กดนะครับ เนี่ยนะครับ กด นะครับ อยู่ทั่วไปนะครับ เป็นพระเครื่อง เนื้อดินนะครับ ผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ ผ่านการเผา จึงมีความละเอียดหนึบนุ่มนะครับ ตามแบบฉบับของพระเครื่อง เมืองกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับว่า เนื้อพระองค์สวยแชมป์นะครับ จะมีลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับ ช่วง เจาะลึกเนื้อพระ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนองค์เลดไดมอนด์ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่าทางศิลปะอย่างมาก ถือเป็นความภูมิใจ ของคนไทยนะครับ อยากให้ท่านได้ ช่วยแชร์ให้เพื่อนได้เห็นมากที่สุด นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับเรามาเจาะลึก เนื้อพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์สวยแชมป์นะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า เลดไดมอนด์นะครับ เนื่องจากเนื้อพระเนี่ยนะครับจะออกลักษณะ สีแดงนะครับ กับท่านชมนะครับ ที่พระพักตร์นะครับ เห็นพระเกศพระเนตรพระกันนะครับ สวยงามชัดเจนเลยนะครับ นะครับ พระอุระผึ่งผายนะครับ เอวคอดกิ่ว ดังมหาบุรุษนะครับ จีวรผิวไหวนะครับ ลักษณะก้าวเดินไปข้างหน้า นะครับ การทิ้งแขนนะครับ อ่อนช้อยงดงามนะครับ ท่านสังเกตที่มือนะครับ จะเห็นเป็นนิ้วๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นนิ้วมือชัดเจนนะครับ นี่นะครับที่เรียกว่า ฟุตบอลนะครับ ก็อยู่ระหว่างเท้าเนี่ยนะครับ เป็น เม็ดกลมๆ ลักษณะการก้าวเท้านะครับ การ เยื้องกายไปข้างหน้านะครับ แสดงถึงความ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ท่านสังเกตนะครับที่ ซอกแขนนะครับ การแกะพิมพ์พระนี่มีความ คมชัดนะครับ งดงามมากนะครับ นี่แทบจะเห็น นิ้วมือนะครับที่พระอุระเลยนะครับ เป็นพระปางลีลา เนื้อพระมีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับ ชวนมอง เนี่ยนะครับ การแกะพิมพ์ สวยงามคมชัดนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับเห็น คราบกรุนะครับ เกาะอยู่ทั่วไปนะครับ บางๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูคราบกรุนะครับ มีอยู่ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ เนี่ยนะครับ ตามร่องลายมือนะครับ ก็จะพอเห็นคราบกรุอยู่ ด้านหลังนะครับ ลักษณะหลังลายมือ เนื้อพระออกสีแดงนะครับ มีความงดงามมาก นี่นะครับ คราบกรุตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ พระเครื่องต้อง ศึกษาละเอียดครับ ยิ่งเป็นพระสวยๆเนี่ยนะครับ ตำหนิแทบไม่มีให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นคราบกรุนะครับ ที่บ่งบอกความเก่าเนี่ยก็จะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆนะครับเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เห็นได้นะครับ เป็นพระเครื่องที่อายุ หกร้อย ปีเกือบเจ็ดร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนื้อพระนะครับ แห้งเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็มีความเก่าที่เป็นธรรมชาติ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ ชมอีกองค์หนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ แต่อยากให้ท่านเห็น พระเครื่องสวยๆนะครับ ซึ่งนานๆนะครับ จะได้มีโอกาส นะครับ ได้ ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นี่นะครับ พุทธลักษณะ งดงามมากๆนะครับ เรียกว่า ทุกกระเบียดนิ้วนะครับ เป็นศิลปะที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่าง งดงามนะครับ ครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ ชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม รายการมาโดยตลอดนะครับ หากชอบใจนะครับ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ผมจะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้รับชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun และศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ศึกษาสะสม หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระเครื่องทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ให้ท่านได้ศึกษา ครบทุกมุมมอง หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล ศึกษาเจาะลึกเกี่ยวกับพระพุทธชินราชใบเสมา หนังสือเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน หนังสือรวมภาพพระเครื่องคุณค่าเหนือกาลเวลา หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร เรียนรู้เจาะลึก พระปางลีลาเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet online นิตยสารสื่อกลางการศึกษาสะสม ปล่อยเช่าโชว์ สำหรับคนรักพระเครื่อง หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เราสามารถเรียนรู้ พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ได้ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนังสือท่องไปกับมือถือ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นผลงานเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ